สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะมือกล้อง
สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี FC ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน
ยืนแล้ววันนี้ นั่งอยู่นั่งอยู่มื้อนี้
เบิร์ดสุผู้สุคนเลยนะครับพี่น้องนะครับ
<laughs> นั่งอยู่นั่งอยู่มื้อนี้พี่น้องคะ มื้อวาน มื้อวานเนาะมื้อก่อน
แมนสองมือ
นั่งเว้าข่าวนั่งเว้าคุยกับพี่น้องอยู่ผู้เดียวแหม ผู้ลางคนเลาบ่มาซอยพี่น้อง
รู้สึกบ่ค่อยสำบายใจ
เลาเป็นจั่งซี้เดะค่ะพี่น้อง
เว้าไปมันกะจักมันบ่ม่วนน่ะนะสาวน้ำยืน
เลาบ่ม่วนแล้วเลาก็บ่พาไปถ่ายคลิป
แม่น อืม
ขนาดอยู่แค่ร้อยเอ็ด
แม่น
อยู่แค่บุรีรัมย์ปกติเราต้องไป เลาบ่เป็นตาอยู่พี่น้องเลาเป็นห่วงคือกันกับพี่น้อง
เห็นข่าวออกมาก็มันบ่ม่วนน่ะสาวน้ำยืนอยากไปให้กำลังใจอีหล่าอยู่
เออก็บ่ม่วนก็คือบ่ม่วนเข้าใจ
แต่ว่าเราก็อยากจะรอฟังว่าทางออกมันสิเป็นจั่งใด มาตานี้
ก็พ่อเอกแม่น้อยเพิ่นชี้แจงแล้วเนาะเรื่องต่างๆ
ได้ฟังแล้วทางออก สำบายใจแล้ว
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลยว่าสิขออนุญาต
ขออนุญาตหยังล่ะบัดนี้
เอ้ามื้อนี้อยู่คอนสวรรค์ชัยภูมิแม่น
อย่าบอกเด้ว่าไปชัยภูมิพู้น บ่ไปดอกไกลแรง
ขออนุญาตพี่น้องว่าบ่ทันได้ไป
<laughs> ก็ว่าแม่นสิไปป๊าดบักไกลหนึ่ง
<laughs> เมื่อ คืน มื้ออื่นอยู่เชียงคาน
ก็บ่ทันได้ไป
จั่งสิขออนุญาตอีกจักมื้อ
ก็บ่ทันได้ไป
แม่น
<laughs> เอาจั่งซี้พี่น้องว่า
มื้อฮื้อกลับมาวังหิน
เออจั่งสิไป
จั่งสิไป
เอาจั่งซี้พี่น้องค่ะ จริงๆFC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเฮาก็ยังส่งแรงใจให้กันอยู่ตลอดแบบนี้ล่ะ แต่ว่าก็หม้องใดสะดวกก็สิไป ด้วยงบประมาณที่จำกัดแหน่อยู่มันใกล้ปีใหม่ <laughs> มันใกล้ปีใหม่งบประมาณจำกัดอยู่ แต่สิเว้าข่าวดีเด้คลิปนี้สิเว้าเรื่องดี ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณครับ
ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แทนไอแมนมณีวรรณ
เพิ่นนั่นแหละพิมพ์ออกมาเพิ่นนั่นแหละเว้าออกมาว่าขอบคุณ
ที่จักคลิป นะครับ
ขอบคุณ และขอบคุณครับ ขอบคุณเรื่องหยัง ขอบคุณเรื่องยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้าย
เบ้
ในเวอร์ชันของแมน
ย
มณีวรรณ
หรือแมนควายงาม
<laughs> เอาให้ซัดๆนะ <laughs> เจ้าเอาให้ซัดๆนะ แม่นบ่
อืม
พี่น้องเอ๋ย ไอ้แมน มณีวรรณเนี่ยกับศิลปิน เขาเอิ้นว่าเบอร์เก๋าอยู่แล้วของวงการ
ทั้งเก๋าทั้งเก่ง
ไม่ใช่เก๋าเก่านะ <laughs> เก๋านะคะพี่น้อง
ไม่เก๋า ทั้งเก๋าทั้งเก่ง
แล้วหลังจากที่มาสังกัดสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดอย่างเป็นทางการ ซิงเกิลแรกเลยพี่น้องเป็นการ cover เพลงของ พ่อโจ หนุ่มโจ บอสโจ โจ ยมนินทร์
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย
กับเพชรสหรัฐฮ้องไว้ทำไว้ดีแฮงพี่น้อง
แฮ งสิมาตีเหล็กตอนฮ้อนๆตอนปีใหม่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อ ต้นฉบับ
อืม
ทำไว้สูงมาก ติด 1มาแรง
อือฮึ
ยอดวิว 1.5 ล้านวิว 1 วันและไหลไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ต้นฉบับก็เฮ็ดไว้ว่าแม่นบาดแม่คักแล้วยืนหนึ่งแล้ว คิ้วกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วฮะ
แต่ว่าตอนต้นฉบับนั้นฮ้องคู่เด้
แม่น
อันนี้ฮ้องเดี่ยวเลยเด้แม่นเดี่ยวโดดๆเนาะ
นี่มาผู้เดียวโดดๆ <laughs> มาผู้เดียวโดดๆแล้วถืก
ต้องเอาสองหารเด้
เดี๋ยวแล้วถืกคิงเพิ่นว่าตานี้แล้วถืกคิงเพิ่น
<laughs> เป็นเพลงถูกปากว่าซั่นซะ
เออถืกปากเออเป็นเพลงถืกปากเพิ่นแม่นบ่พี่น้องว่าตานี้เป็นจั่งใดพี่น้อง
แม่น
ติดหนึ่งมาแรงนี่แม่นบ่
พู้นน่ะป๊า ด
ติดหนึ่งมาแรง ยอดวิวตอนนี้ไป500,000กว่าแล้ว ไหลไปไหลไปพี่น้องดันไป
ยังสิไปอีกอยู่พี่น้อง
ไว้ก็ต้องไปหน้าเรื่อยๆแต่ติดหนึ่งมาแรงพี่น้อง นี่เลยจนไอ้แมน มณีวรรณได้ออกมาโพสต์และเฮ็ดคลิป ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณครับ เนี่ยเป็นที่ไปของคำนี้พี่น้องค่ะอ้ายเพิ่นได้ออกมานะคะ ว่าเพิ่นดีใจเนาะดีใจหลายที่การตอบรับแล้วก็เป็นถือว่าตอนนี้เพิ่นว่าอันความรู้สึกเจ้าของนี่คือจั่งเป็นนักร้องน้องใหม่นี่ว่าซั่น
ก็คือ
<laughs> คือ
แม่นเนี่ยจะอยู่ใน
ตื่นเต้นเพิ่นว่านะ
ก็คือจะอยู่ในช่วงแบบตะกี้บ่ทันได้มีโซเชียลรุนแรงปานใด
แม่นค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
พอก้าวมาอยู่ในวงแวดวงโซเชียลแบบรุนแรงของสาวน้อยเนี่ย
อา ค่ะ
เพิ่นก็เป็น
อิหยังก็เป็นไปได้นะ
เพิ่นก็เป็นแบบ
คือเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นตื่นเต้นเพิ่น
มีความรู้สึกแม่นตื่นเต้นเป็นธรรมดา
ว่าดีใจหลายคล้ายๆคือจั่งเข้าวงการใหม่ๆเลย
แม่นแม่นอาการแนวนั้นเลย
มันก็จั่งซั้นเดะพี่น้อง คือแต่ก่อนนี้เราเว้าจริงๆดังภาคพื้นดิน <laughs> ดังภาคพื้นดินทั้งรายการวิทยุทั้งหยังนี่คือสุดยอดล่ะแมน
คือ
มณีวรรณแม่นบ่แต่วันนี้อ้ายเลาเว้าออกมาเลยว่าคล้ายๆกับคือจั่งเข้าวงการใหม่ๆ
อืม
ขอบคุณหลายๆขอบคุณน้ำใจ ขอบคุณฟังเลาเว้าอ้ายเลาเว้าตาฮักอ้ายเลาเป็นคนเว้าแบบตาฮักแรง
เป็นคนเว้าม่วนแม่นเป็นคนมีสัมมาคารวะแต่ใด
เว้าม่วนเว้าตาฮัก แม่น
คนผู้นี้แล้วก็เป็นคนที่มี inner ในการแสดงหน้าเวทีนี่สุดยอดคือผมเคยบอกทุกคลิปเลยสำหรับแมนเนี่ย
แม่น ค่ะเข้าถึงอารมณ์เข้าถึงแฟนเพลง
แม่น เล่นได้ทุกวัยเออ
อา บัดตานี้ยามเว้าเป็นการเป็นงาน
<laughs> เออ
เลาเว้าแบบนอบน้อมแรง
แม่นแม่น
อ้ายเลาเว้าแบบเป็นคนนอบน้อมมาก
จะเป็นคนแนวนี้ผู้นี้
ขอบคุณ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
อืม
ขอบคุณ FC พ่อโจ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC ของแมน มณีวรรณ
แม่น
แม่นบ่เพราะว่าเพิ่นก็มี FC ของเพิ่นคือกันแม่นบ่แล้วขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คนขอบคุณบอสโจ
อืม
ซ้อนุช ลาวว่านี่ถือว่าเป็นใบเบิกทางให้เราให้กับโตเราในการที่มาอยู่ในสังกัด ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ว่าง่ายๆคือเข้าสังกัดใหม่เข้าสังกัดใหม่เข้าวงการใหม่เลยเดะนี่
มันเป็นการอันจั่งซี้สาวน้ำยืน มันเป็นการ
จ้ะ
จุดไฟ
แม่น
มันเป็นการแบบเขาเรียก
คือมื้อนั้นว่า
แม่นมันเป็นการจุดไฟ
เป่าไฟ
อ่า
เป่าขี้เถ้าใหม่เออ
อืม
แต่อ้ายเลายังสดแน่งแบบว่าอ้ายเลาน้ำเสียงเลาบ่บอบช้ำ เนาะน้ำเสียงเลาฟังยังม่วนยังกินใจแบบไม่บอบช้ำน่ะแม่นบ่
แล้วได้มาฮ้องเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายนี่โอ๊ยพี่น้องเอ๊ย
เพลงถูกคิง <laughs> เพลงถูกปากเออเพลงถูกปากนะคะอ้ายเลาขอบคุณแบบขอบคุณออกมาจากเราฟังนี่คือป๊าดเลาขอบคุณออกมาจากในใจเลาอีหลีนั่นนะเลาบอกขอบคุณผู้แต่งเพลงขอบคุณอาจารย์ผู้ทำดนตรีขอบคุณท่านทนายเอขอบคุณหลากหลายเลยขอบคุณเบิดสู่ผู้สู่คน
เออ
พลัง FC ต่างๆเลาเว้านะคะแล้วเลาก็สัญญาเลยว่าเลาจะเฮ็ดผลงานให้ดีที่สุดพร้อมกับทีมงานนี่นะคะสิเฮ็ดผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็สิเฮ็ดออกมาสู่สายตาพี่น้องแฟนๆสิบ่ให้ทุกคนผิดหวังเพื่อตอบแทนบุญคุณ เลาใช้คำแบบ
นี่ข้อยกำลัง
ข้อยฟังยามใดพี่น้องเอ๊ยสาวน้ำยืนฟังน้ำตาสิไหล
นี่บ่สาวน้ำยืน
ฮะ
ข้อยตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีหน้านี่ปี 67นี่
สิเฮ็ดหยัง
คันข้อย
สิไปขอซื้อควายงามนำเลา
บ่แม่น คันข้อยขายไก่ได้2 ล้าน
เออแล้วสิเฮ็ดหยัง
ข้อยสิจ้างแมนมณีวรรณเต็มวงมาเลย
บ่
เออมางาน
เออ
ฉลองความสำเร็จของข้อย <laughs>
<laughs> ว่าแม่นสิไปซื้อควายงาม <laughs> ว่าแม่นสิไปซื้อควายงามนำอ้าย ลาวขอบคุณบุญคุณขอบคุณความรักความเมตตา พลังรักพลังศรัทธาเลาว่านะคะเลาสิไปอ่านคอมเมนต์นะ
อืม
ผู้ใดที่ไปคอมเมนต์อยู่ในนั้นเราบอกว่าผู้ใดมีคอมเมนต์ที่ถูกใจแบบมีคนมากดถูกใจหลายเนี่ย5ท่านแรก1ถึง5เนี่ยไผมีคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ใต้เพลงน่ะเนาะพี่น้องอย่าลืมไปคอมเมนต์นะไปคอมเมนต์แล้วเกิดมีหมู่เฮามากดถูกใจคอมเมนต์เฮาหลายๆน่ะ
อืม
เรา1ถึง5ท่านเราจะให้เสื้อขุนไกล
โอ้ยขุนไกลควายงาม
เราจะให้เสื้อขุนไกลเป็นการตอบแทน5รางวัลเดือนมกราเนี่ยเพิ่นสิเข้าสนามเด้สิบอกให้พี่น้องก็เลยว่าโอ๊ย
เดี๋ยวมื้อใดแวะไปทางชัยภูมิจั่งสิแวะไปยามขุนไก่
เนาะ <laughs> จะไปยามพี่น้องคะเราเว้าสิไปยามเรา <laughs> บ่แม่นคนศรีสะเกษเด้อแม่
เห็นอยู่เดะผ่านไปอยู่เดะ ไปยาม นั่นบ่ล่ะ ไปยามนะ
เราคนสุโขทัยสิไปยาม
เออ
ต้องใส่ไม่ใช่สิไปยาม
สิแวะสิแวะเออสิแวะนั่นล่ะเห็นแล้วล่ะเห็นหลายเทื่อแล้วผ่านหลายเทื่อแล้วบ่ทันได้แวะจักเทื่อ
ฟังเราเว้าลางเทื่อก็จนตกใจเด้พี่น้องแล้วคำเด็ดวลีเด็ดจากอ้ายแมน มณีวรรณพี่น้องคะที่ ประทับใจหลายอ้ายเล่าว่าณทุกความพยายามอาจจะไม่ได้มาทุกความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จย่อมมีความพยายามเสมอ
คือข่อยนี่เห็นบ่ข่อยตั้งเป้าหมายไว้แล้วปีหน้า ขายไก่ได้2 ล้าน
อย่าเพิ่งโม้
สิ
ไปเฮ็ดให้มันสำเร็จ <laughs> ต้องมีเป้าหมายต้องมีเป้าหมายแต่ทุกความพยายาม
จ้างแมนมณีวรรณ จ้างแมนมณีวรรณแมน บ่ได้แพงได้ 85,000เวทีก็บ่ตั้งหยังหลายดอกเวทีเครื่องเสียงบ้านเฮาก็หมื่นนึงก็โอเคแล้วแม่นบ่สาวน้ำยืน
ค่ะ จ้ะ ถ้ามันบ่มีก็สิเอาตะแคร่หน้าบ้านนี่ล่ะให้อ้ายเลามาฮ้องโลด
เออ แมน นัด
<laughs> ไปไปไปพอละ
เพชรพลอย แดนเซอร์แบ็กอัพเต็มวง 85,000บ่ได้แพงเด้สาวน้ำยืน
<laughs> บ่
สิจ้างมาเบิ่งมื้ออื่นเลยก็ได้เด้แต่มันบ่ทันบรรจุความสำเร็จเด้
เดี๋ยว ข่อยบ่จ้างข่อยสิเอิ้นมาก่อนข่อยสิบอกอันไอ้การชัยมาฮ้องเพลงเล่นอยู่บ้านแหน่ข่อยสิบ่จ้างข่อยสิเอิ้นมาโลด
<laughs>
<laughs>
เอาช่วงปิดวงเนาะเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเฮ็ดให้มันได้ซะก่อนปีหน้าขายไก่ได้2 ล้านซะก่อนเนาะ
ขี้โม้ขนาดว่าซั่นขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะคลิปนี้ค่ะอยากจะร่วมแสดงความยินดีกับอ้ายแมนมณีวรรณกับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดกับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะที่พาไอ้แมนมณีวรรณพาบทเพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายติด 1มาแรงและครองใจแฟนๆแล้วก็ยาวไปดันต่อไปพี่น้องเดินหน้าแล้วก็ท่าฟังเพลงต่อๆไปนำ
บ่ตั้งดันหลายก็ได้ตัวปีใหม่เปิดสู่เฮือนเอาซะละ
เนาะ ฮะ เอาไปละพี่น้อง ดันซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์ซอยกันต่อไป
เนาะ ปีใหม่ฉลองปีใหม่เปิดมันสู่เฮือนเลยพี่น้อง
จ้า ขอบคุณค่ะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเบิ่งโซ่อยู่บ่ซ่อมซ้ออยู่บ่สาวน้ำยืนค่อยไปส่งไก่มาบางทีละ
จักแล้ว <laughs> จักแล้ว แล้วแต่เจ้าโลด <laughs> ไปให้มันได้2 ล้านก่อนปีใหม่นี่เด้อ